นี่เป็นที่ถ่ายรูปประจำของผมครับเธอมาเร็ว รถมันวิ่งเร็วต้องคอยดูดีๆนะ
ไปไหน
นี่
ทำไม บ้า
ขึ้นมา
ล้มนะ อย่าเพิ่งเนี่ยเหรอ
เออขึ้นมา
โอ้ยขา
สวยไหม
สวย
เออ
ขาหน้าไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงหันหน้าไปด้านนู้นไม่เอี้ยวหน้าไปเฉย
เดี๋ยว
เป็นไงครับวิวสวยไหมเอ่ย
เจ็บปะ
โอเค ยืนไป โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยวมา
เดินไปก็ได้ไม่มีคนว่าอะไร เฮ้ยเธอ
อะไร
เดี๋ยวเธอมายืนอยู่ตรงนี้เธออ้อมไปได้ข้ามฉันไปได้ไหม
ดูอะไร
ยืนอยู่ตรงนี้เออมา
ทำไม
ยืนตรงนี้เอ
ทำไม
อแล้วก็กางแขนออก
เฮ้ย
กางแขนออกกางแขนหันหน้ามากางแขนหันหน้ามาหาฉันนี่
เสียว ไม่เอากลัวความสูง
มันไม่สูงแค่นี้
ไม่เอา
เขาจับไปอยู่เออกางแขนออก
ไม่เอาฉันกลัว
เออกางแขนออกเร็ว
ฉันก็จะไงายหลังไม่เอา
หันหน้ามาทางนี้
ดูไม่อยากดูเลย
หันหน้ามาทางนี้เออ1 2 3 4 5โอเคเรียบร้อย เอาลง ได้ ไปอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเอา
หา
1 2 3 4อีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่ง1 2 3โอเคเรียบร้อย ทั้งนั้น เฮ้ยคนขายกาแฟอยู่ตรงไหนวะ เอาเข้า teapot เลยที่ร้อน
ไหน
teapot pino latte
หนึ่งนะ
teapot มีอยู่ใช่ไหมพี่
ไม่มี
อ๋อเป็นร้อนไม่มีหรอ อ่ะ เออเธอสั่งเลยฉันนั่ง ป่ะ
The truth is, I'm not really sure what happened.
If you came to groove, there's no reason to prove.
ไม่เธอหันหน้ามาทางนี้
ค่ะ
นี่ วันสบายๆครับโอ้โห
เหมือนมัน
มันยุบลงไปเลย เธออ้วนเนี่ย
เอ๊ะ
เออ
ก็เธอพาฉันกินเยอะ
โอเค1 2 3ไปกันต่อ